เด็กชาเย็นเข้าไปทำไมเลย แล้วถามว่าเด็กชาเย็นเข้าไปทำไมเลย หา มันดีนักดีนะเออที่เด็กเข้าไปนั้นชาเย็นนั้นเห็นกินทุกๆวันไม่มีวันไหนที่ไม่กิน ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ สัปดาห์หนึ่งผ่านไปเดือนหนึ่งก็ผ่านไปเป็นปีก็ผ่านไปสิบปีก็ผ่านไปมีแต่ชาเย็นกินแต่ชาเย็นทุกวันมันดีนักดีนะเออที่ว่ากินเข้าไปกันเห็นกินทุกๆวันไม่มีวันไหนที่ไม่กินสักวันหนึ่งถ้าวันไหนไม่ได้กินร่งเดงแทบตายสุดท้ายต้องโหยหากินแต่ชาเย็นมันพันพือล่ะเพราะว่ากินชาเย็นไม่ร้อยไม่โดนใจก็บนพันนูพันนีบอกว่าน้ำล้างว่านน้ำล้างส้วมชาเย็นไม่จริงใจเด็กเข้าไปไม่ซ่าเลยนิดเดียวนุ่มคนนุ่มสดก็ไม่ถึงถึงถามที่เด็กเข้าไปทำอะไรมันดีนักหนาต่อร่างกายต่อสุขภาพตามดิ เผาเผาเลิกเลิกเข้าบ้างนายชาเย็นนั้นลดละเลิกเข้าบ้างนะเป็นห่วงสุขภาพบ้างโอเคไหมล่ะเบาหวานความดันไขมันอุดตันนั่นรออยู่นูชาเย็นนั้นเด็กเข้าไปเลยตาเด็กทุกวันไปเลยให้บ้ากันไปเลยเด็กกัน